แแขแลอ่อนเอาแม่ลงไปก่อนเมื่อเอนขออ่อนลงไปน้ำหลังไปว้าเรื่องลูกนะพี่นอ้องก่อนกินอัปเดตเสียงทางพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเยด้อจ้าเสียงน้องเนี่ยขอโทษขอภัยน้ำหน,นาหนา อดคิวรถแต่พี่น้องหักแต่ว่าคิวรถลักสี่หอดคิวรถลักสี่ยังฮอดคิวรถลักสามโอนกับแม่กับซาวลี่แล้วก็นาะนั่งขึ้หมุกไปคิวลักสามพี่น้องนองั่งภากหนันง่งประตูลงเดินทางต่อ เป็นรถลงหลดเผื่อชิฮหอดนะแม่ดีแน่ยังไงสเฟอร์หลดไปส่งสเพอร์หไปส่งแี่ขี่ล่อจ้างล่อกระตาจ้างล่อลงจับไปดีได้นาํหมูกเลยฮางอดตผคิวลักสองกแล้วมาหอดคิวลักองเลยพี่น้อง เมื่อกี้นี่คิวรัรรกสี่ไงคิวรักสองปู่แม่บอกว่าไปลงรักส <c oughs> ามปู่จักษ์ด้วยช่วยๆจะไปฝากช่วยบ้านเผื่อซีฮอดคิวรักสามหน้อยอมาหนีกัออกจากคิวรักสองนี่กัไปคิวรักสามเลเนาะแม่แล้วโมกแดดขานางหน่ายแม่คานางหน่ายพี่นางมันแดด

อยากกินขออ้าวบ่าเขียนอไปซื้อรักษาแม่ กินข้าวจริออกเมื่อแต่รถมันออกก่อนก็เลยไปกไินลากะออกก่อนสิิไก่ซีโนนะค่ะกิิงไก่ซีนโนเอาเดี๋ยวรอติดตามไปเ,เรื่อยๆกันอยนี่คับบ้านะาเลยากบมา ไปแม่ไปเพื่อนพี่น้องหาพี่น้องแม่โ้แต่รอติดตามไปนํากนันพี่น้องสิวานใดเป็นยั่ใดเหตุนัใดค่ะวาเาก็ต้องรองไปตามขั้นตอนว่าทา,างผู้ใหญ่เป็นกระยา่างหอ้นี้ลงไปกลเกี่ยก่อนลงไปเบาคนเกี่ยกันก่อน,อนวันใด ว่าเป็นคืออนขอบได้ก็คือพี่น้องแต่ละคนเราแหละให้ขึ้นสารแต่ว่าทั้งบ้านเพื่อนก็บอกว่าเออเรื่องขึ้นกับขึ้นแต่ว่าให้ให้ไปแต่ละขั้นเนาะมาสิไปนั่นรถมากันบรายเป็นแบบไ่เป็นแบบบอกกันมาแต่เราก็ต้องคอยเชียร์ไปเท่านั้นงนะแต่ละขัน้นแต่ละตอนเงินพอกระลงไปนำรางแต่เศร้า พี่น้องเพราะว่าสิเขาเมสาสวรรค์เลยเพราะว่าต้นเประกาศค่าเวียนก,กน,กนย้องประกาศยังวนเรื่องเงินเรื่องสารกันอยู่แต่มีแต่ว่าพ่อกับแม่อ้นลระกาศอาเรนองที่ทางที่ขึ้นเละแต่หลายคนอยู่ทางแต่สิพากันไปเคลียร์ไปเว้าพรเพราะว่าต่างคนต่างยากเรียกยากงานแต่ละคนกับพี่น้อง คือให้พี่น้องเข้าใจเอฟซี FC, ทุกคนเข้าใจด้วจ้เรจพราะว่าเอาแต่กับพี่น้องกัน,ค,ออน,กค,กนคือกังวนแต่เฮากับพวกเที่ร์กันพวกคูยกันร่วมกันเข้าใจกันแล้วบางทีก,คออก,ก่คือเนาะสมาชิกาให้เนแล้วเงื่อนรายามก็คือเอากบปล่อยปลาละเลยเรื่องของตัวเองกัะ มันจะเป็นการช้าคึ้นีน้องว้าวหรอเขาก็เลยแบบเขาก็ป้ายคนเห็ดเรียกของคนป้ายเขาก็เห็ดเรียกของเขาไปเขาก็โทรพูึกษากันว้ากันพูดเก้าหนดกต่าก็ออกจากต่างปรเขตจอดขอาคนจอดเัาเครื่อง ถามม,มอมประมาณตอนนี้ก็สองโมงละประมาณสี่โมง ไปทุ่งเซโน่เลยล่้วะแหมันต้องเขาคิวเซโน่ก่อนตรงไหนมีว่าคนลงเซโน่เดี๋ยวก็รอติดตามกนมามียังคลิปนี้กันสรรนิอัปเดลีเส้นทางไปเร,รื่อยๆ กดติดตามอ้นมหาไซน์จ้าแล้วก็ไม่ชีดพอแอนเดจ้า